สวัสดีค่ะ อัปเดตความรู้สึกของคน ที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะ ในตอนนี้นะ อัปเดตของ ความ รู้สึกของคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้ค่ะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่อยู่ ในไทยในประเทศนอกนะคะ เอเชียยุโรป ที่รักและดูดวง ไม่ว่าจะ random pick a card ดวงรายวันอะไรก็ตามนะคะ แต่ช่องนี้เป็นช่อง random เนาะ เข้ามาแล้วขอบคุณจากใจจริงมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กันและกัน อัปเดต ความรู้สึก ของคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ คิดถึงกันละสิ คิดถึงหมอเปล่าอ่ะ มาหนึ่งใบแหมคนนี้มันช่างโดนใจจริงๆเลยเนาะ ก็ดูดิ จะไม่ให้ คุณคิดถึงได้ไงดิ แหมก็น่ารักขนาดนี้ ใจดีจัง ส่งมอบถ้วยให้ มีน้ำใจ มีความ อบอ้อมอารี มี ความเป็นตัวของตัวเอง มีภาวะการเป็นผู้นำ นะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนคนนี้ก็จะรวมไปถึงคนที่ มีความจริงจังและจริงใจ นะคะในการ ดำเนินชีวิต นะคะ ในการดำเนินชีวิตในการ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คือเขาเนี่ยนะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีความโรแมนติกเนาะ แล้วก็มีความรักมาเสิร์ฟ เหมือนกับคุณนั่นแหละ เห็นไหม เขาจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่หรอก แต่อย่าให้พูดนะ อย่าให้พูดนะ ถ้าพูดเนี่ยพูดแบบไม่หยุดเลย ถ้า ไม่มี อะไรถึง เหมือนแบบคนที่ไม่พูดใช่ไหม ถ้าไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งใช่ป่ะ เขาจะเป็นคนสนุกสนานเฮฮา แต่ถ้าพอเขาแบบเป็นอาการปกติเขาก็จะเป็นคน โรแมนติก โอป้าอะไรแบบเนี้ย นะคะ ใส่ใจและดูแล นะคะ คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ เพราะว่า ต่างคนต่างคิดถึง ต่างคนต่างมีใจ ต่างคนต่าง ให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญ แก่กัน ระหว่างตัวคุณและตัวเขานะคะ ให้ความสำคัญแก่กัน ทั้งคุณและเขาอะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนแบบ ต้องเปลี่ยนแปลงกันอยู่เสมอนะคะ ถ้วยมันเป็นสัญลักษณ์ของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ถ้าชาวราศีมีนกรกฎพิจิกดูในแรนดอมเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ กำลัง จะมีความลับหรือกำลังที่จะมีความ in love อะมากเป็น10เท่านะคะ และคิดถึงเขามากเนาะ คือเหมือนตัวคุณน่ะคิดถึงเขา แล้วตัวเขาก็คิดถึงคุณ แต่ปากหนักกันทั้งคู่ <chuckles> มันจะรวมไปถึง part ที่ ชอบกัน คุยกัน ดีลกัน หรือ แม้กระทั่งบางมุมหรือบางอย่างอะ ก็คุยกันจนหมดเปลือก เพราะถูกใจเนาะ ถูกใจไลฟ์สไตล์ มีไลฟ์สไตล์ มีความเป็นผู้นำ มีไลฟ์สไตล์ มีความเป็นผู้นำ มีจิตวิญญาณของความ เก่ง ความเก่ง ความผู้นำ การที่ มีอะไรบางอย่าง คือ มากระตุ้นต่อความรู้สึกอะ คือมันเป็นความรักความชอบใช่ไหม ระหว่างตัวคุณน่ะก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ จะนิ่งๆเหลียงๆเนาะ ค่อยๆเป็น เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่ใช่ไหม แต่ก็มีความโรแมนติกในตัวนะ พูดถึงอะ คุณสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกชอบมอบ ถึงวันเทศกาลทีก็จะมีของขวัญของฝากให้กัน และช่วงนี้นะคะ อัปเดตช่วงนี้ในใจเขาก็ครุ่นคิดอยู่หลายเรื่องนะคะ ป่วยกระสับกระส่ายด้วยนะคะ ภูมิแพ้นะคะ ปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้นะ และอารมณ์ของเขาอะเหมือนถึงว่าเป็นคนจริงๆเขาจิตใจดีนะ แต่ช่วงเนี้ย ถ้าใครพูดผิดอะไรหน่อยอะ เขาก็จะเหมือนแบบมีอารมณ์โกรธ เพราะว่าบางทีอะเขาทำอะไรใช่ไหม มันไม่ประสบผลสำเร็จ ไอ้ผลประกอบการหรืองานเขาอย่างเงี้ย มันไม่สำเร็จใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่ชอบเป็นคนพูดมาพูดจาอะไรที่มันเลื่อนลอยแล้วพูดไม่เพราะ ด้วยนะคะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่คุยด้วย นะคะ ทำไมเขาถึงแบบ ยังคุยกับคุณอยู่หรือเลือกคุณ เพราะคุณเป็นคนที่รู้กาลเทศะแล้วกัน ในสายตาเขาอะ รู้กาลเทศะ คุณรู้ว่าจะเข้าหาเขายังไง เพราะคุณเป็นคนเก่งและฉลาดและเซนส์แรง <chuckles> เออจริง คุณเป็นคนที่แบบเก่งนะ ฉลาดนะ และเซนส์แรงนะว่าจะต้องอยู่คนนี้จะต้องทำยังไง ถึงจะผูกมัดตัวเขาได้ ว่าเขาไม่ชอบคนที่จุกจิก วุ่นวายเป็นแม่มากเกินไปหรือมาบงการในชีวิต เพราะเขาไม่ชอบการบงการ ไม่ชอบคนที่ คอยพูดจาไม่ดี คอยทำไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เพราะเขาก็เจอมาหลายหลายอย่างเหมือนกัน หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเจอ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเติบโต หลายสิ่งหลายอย่างที่ เรียนรู้ หลายสิ่งหลายอย่างที่ ค่อยๆพัฒนาหรือค่อยๆ ทำให้ตัวเราอะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ระหว่างคุณกับเขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่คบกัน คือเหมือนแบบต่างคนก็ต่างฟอร์มอะ เด็กถือไม้เท้าเด็กถือดาบก็คืออารมณ์ที่ข่มความคิดถึงกันไว้ อารมณ์ที่ต้องการอยากจะเจอ อยากจะเปิดตัว ให้รับรู้และให้รับทราบ อารมณ์ฟีลแบบ คิดถึงมากๆเนาะ แต่ต้องเก็บความรู้สึกไว้ที่อยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าด้วยหน้าที่นะคะ การงาน นะคะ การงานของคุณด้วย ระยะทางนะคะ บางคนเป็นโอปป้าเกาหลี นะคะ เป็นโอปป้าเกาหลี อยู่เกาหลี อบอุ่นจัง นะคะ บางคนก็ฟินจนแบบ <chuckles> คิดถึงอะ มันเป็นมุมมองของความคิดถึงอะ เนี่ยไง แต่เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกไว้ เหยียบไว้ก่อน เดี๋ยวฉันมีเวลาฉันจะต้องพบเธออย่างแน่วแน่ ถ้าฉันมีเวลาฉันต้องพบเธอให้ได้ และฉันต้องปรับคำพูดของฉันให้ได้ นะคะ นี่คือ สิ่งที่อยากพูดและสิ่งที่อยากเตือน สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเป็นสี่ไม้เท้าแห่งบ้านเลย คิดกับคุณไปไกลมากเลยเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่คุณจะเป็นดำดง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ รู้ป่ะ คุณเป็นคนตลกที่พูดมาเนี่ย คล้ายๆ คล้ายๆนะคะ คุณเป็นคนตลกนะ นะ เหมือนตัว คนตลกเขามองว่าคุณเป็นคนตลกอะ ถ้าเปรียบก็เหมือนเป็น เหมือนแบบ ในยุคนี้เป็นอะไรนะ ลิเกดำดงใช่ไหม อย่างนั้นแหละ เขาถึงได้เหมือนแบบ คิดถึงคุณอยู่ตลอด เพราะคุณเป็นคนสนุกสนานสร้าง energy ให้กับเขานะ สี่ไม้เท้าคนสี่บ้าน อยากให้มีคุณอยู่ในนั้น คิดกับคุณไปไกล และอยากให้คุณอยู่ในบ้านของเขา อยากให้คุณอยู่ใน safe zone ของเขา แล้วขอให้คุณรู้ว่าเขาน่ะ มีเพียงแค่คุณ เขาไม่ได้มีใคร เขาไม่ต้องการที่จะมีใคร เพราะเขารู้สึกว่าเขาเบื่อ เขาเหนื่อย เขาต้องมาเป็นที่ safe zone เป็นที่รองรับระบายอารมณ์ให้กับคนอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ต้องการ เขาต้องการอยู่อย่างมีความสุข และต้องการ ให้คนน่ะ มารักอย่างบริสุทธิ์ใจ เขาต้องการใจ เขาต้องการตัวและใจด้วย เขาไม่ได้อยากได้คนที่เข้ามาแล้วแบบปอกลอกเขาทำเงิน คิดว่าเขาเป็นวัตถุเป็นเงินหรือจะต้องแบบเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรเพราะเขาเจอมาเยอะ กว่าเขาจะผ่านตรงนี้มาได้เขาก็สุดมาก่อน <chuckles> ดื้อเนาะ แข็งไม่ค่อยยอมใครหรอกค่ะ แล้วจะมีความมั่นใจปรี๊ดหรืออีโก้เขาเรียกว่าอีโก้นะในยุคในสมัยนี้คืออีโก้ มั่นใจว่าตัวเองทำได้หมดทุกเรื่อง นะคะ ส่วนการคบค้าสมาคมสวัสดีจ้ะทุกคนค่ะ การคบค้าสมาคมการคบกันของคุณกับเขาอะมันยังเป็นเหมือนแบบถ้าเป็นคนแอบแซบกันก็ได้นะแอบคุยกันโสดๆอย่างเงี้ยเอ้ยมาคุยกันหน่อยดิพอเคยเจอปัญหาแล้วฉันก็จะคุยกับเธอเธอก็จะคุยกับฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่กำลังคบกันตรงเนี้ยแหมข้าวใหม่ปลามันใช่ไหม แต่ก็พอแง่มางอนกันอยู่แต่เขาเก็บอารมณ์เก็บอาการเก็บความรู้สึก ไม่ให้สิ่งที่มันรู้สึกว่ามันเข้ามามันกระทบกับตัว ทุกเรื่องอยากให้คุณ แบบ เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งที่เขาไม่แสดงออกก็ไม่ได้แปลว่า ตัวเขาแบบไม่รักคุณ เขาเข้าใจในมุมที่คุณต้องการที่อยากจะเจอเขาเขาเข้าใจและเรียนรู้เพราะตัวเขาอะตอนเนี้ย ก็เรียกร้องโหยหาความรักอยู่เช่นกันนะคะเหมือนกับตัวคุณน่ะถึงแม้เขาจะเป็น The Emperor นะคะ The Emperor ก็เป็นไพ่แบบ ไพ่พ่อ ไพ่พ่อใช่ไหม ที่ต้องมีความเข้มแข็ง ผู้นำคนจิตวิญญาณ นำคน นะคะ คือ ท้อได้แต่ก็อย่าถอยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เขาก็บอกตัวเองเสมอนะว่าตัวเองบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกสิ่งที่เขาแบบ ตรงเนี้ยทำไมไม่หลุดจากพันธนาการตรงนี้สักทีเนี่ยความรู้สึกแบบนี้จึ้งนึงทำไมไม่หลุดทั้งที่บางทีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะมันก็ตัวเขาเองทั้งนั้นแหละค่ะที่คิดไป เยอะแยะนะคะบางครั้งการคิดเยอะการทำอะไรเยอะๆมันก็ทำให้สมอง ตึงเกินไปสำหรับเขานะคะสำหรับเขาอะ มองการทำงานแล้วก็ชื่นชมการทำงานของคุณภาวะการเป็นผู้นำการทำงาน ถึงแม้อะไรก็แต่หรืออะไรก็ตามที่เข้ามาและทำให้เหมือนแบบ ไม่ดีอะนะคะตัวเขาเองก็จะสรรบริหารไปได้แต่ตัวคุณน่ะ เขามองว่าคุณน่ะแข็งแกร่งมากๆนะคะเป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้เลยนะคะทุกวันที่มีคุณทุกวันที่เหลืออยู่เนี่ยเขาไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะคะกับน้ำใจ หรือกับสิ่งที่ คุณให้กับเขา สิ่งที่เขาทำได้ที่คุณไม่อยากได้รับแม้กระทั่งคำพูดคุณก็ เหมือนแบบไม่ได้อยากได้รับจากเขาเขาก็จะทำให้กับคุณอย่างเงี้ยนะคะอัปเดตนะคะถึงแม้ตัวอยู่ไกลแต่ใจคิดถึงจังเลย <chuckles> อย่าเจออย่าคุยอย่าพูดอย่าเจรจา ทำงานเก่งมากนะคะทำงานเก่งถ้าได้ไปก็เป็นแม่ศรีเรือนแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเก่งจริงๆ หัวไวมีสติปัญญาที่ดี ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองแบบนี้ แหมหน้าตาดีไหมคะถ้าหน้าตาดีแล้วเด้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณนะที่คอมเมนต์เนาะโอเคค่ะนะคะในไพ่มันไม่ได้มีไพ่เสียนะ มันก็จะมีแค่ดาบที่เขาคิดวิตกกังวลมันเหมือนเป็นการกังวลและหวาดระแวงกับตัวเขาเอง แต่ถ้าตัวเขาน่ะหลุดจากพันธนาการในเรื่องแบบนี้ได้อะเหมือนแบบ รักสองทางสอง อะไรเลือกสองคนอะไรอย่างเงี้ยได้ประมาณเนี้ย นะคะเลือกให้มันจริงจังสักคนเขาก็จะหลุดพ้นเอง คนหน้าตาดีเก่งฉลาดส่วนมากจะมี ความรักไม่ค่อยจริงใจหรอก จะมีแต่พวกที่เข้ามาเคลมเข้ามาอยากได้ผลประโยชน์ ทั้งนั้น อะไรอย่างเงี้ยแต่กับเขาอะไม่ได้มองคุณเป็นแบบนั้น เขาอะอัปเดตความรู้สึกของเขาเขาก็เป็นคนอย่างเงี้ยง่ายๆ เรียบๆจะมาให้หวือหวาหรือจะมาให้แบบ แสดงออกเขาคงทำไม่เป็นหรอกค่ะ เขาคงทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่คน ก่อนที่ เนี่ยเห็นเปล่า เขาน่ะเป็นคนที่ไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยสวยงามมากเลยจริงๆคนคนนี้พูดตรงพูดแรงกระชากใจ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่เจรจาอ้อมๆเนาะ อยากพูดอะไรคุณจะค่อยๆคิดก่อน ตัวเขาเนี่ยนะถึงแม้จะมีความเยือกเย็นจริงๆในชั่วขณะแต่ เขาก็รู้สึกว่าเขาอะ มีเสน่ห์เหมือนกันกับคนที่เข้ามาหรือพบเจออะไรอย่างเงี้ย นะคะถ้าเป็นพระเอกลิเกก็เป็นพระเอกลิเกเงินล้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลิเกก็มาเนาะโอเคค่ะนะคะ ลักษณะ หรือคนคนนี้นะ ใจดีค่ะ ในแรนดอมนี้จะมีโอ้ ไฟลม ดิน ไฟ ลม น้ำไม่ใช่ดิน คือจะเหมือนแบบเขาเนี่ยมีเป็นคนที่มีไฟและมีแรงที่จะทำ อะไรให้มันมีความสุข เขารู้ว่าตัวเขาเองน่ะอยากที่จะเหมือนแบบ เดินหน้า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 อัปเดตเขาเอาจริงๆน่ะเขาก็เป็นคนไปเรื่อยๆนะเป็นคนอารมณ์ดีที่ไปเรื่อยๆแต่อย่าให้โมโหนะโมโหร้ายนะคนคนเนี้ย โมโหร้ายถ้าเขาพูดตรงเลยพูดแรงด้วย พูดจนแบบบางที เหนื่อยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ทางที่เขาเลือกหรือสิ่งที่เขาเลือกอะถามว่ามันมีความสุขกับเขาไหมล่ะ มันไม่ได้มีความสุขหรอกแต่มันต้องเลือก อะไรแบบเนี้ยค่ะ หน้าที่ตำแหน่งระยะทางการงานความมีอีโก้เยอะแยะมาก นะคะ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขาน่ะตอนนี้มันพร้อมค่ะ พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณแล้วแหละหรือ มันเป็นความคิดถึงที่แบบ พูดยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะพูดยากนะความคิดถึงแบบเนี้ย The Hermit ได้แต่นั่งจ้องภาวนากับตะเกียงหนึ่งใบในห้องสี่เหลี่ยมตอนนี้กำลังนอนเอามือก่ายหน้าผากแล้วก็ลูดปื๊ดมือถือแล้วก็ดูส่องคุณอยู่ เอ๊ะฉันจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะทำให้เขามาหลงใหลได้ ฉันจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้เขามาสนใจดูแล ได้เพราะว่าที่ผ่านมา มันมีแต่เรื่องและมันมีแต่ราวเรื่องราวที่มัน บางทีมันก็เกิดโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวหรือสิ่งที่มัน คือจริงๆตอนที่เขาไม่อยู่กับคุณน่ะมันก็มีเรื่องราวอยู่แล้วใช่ไหม พอตอนนี้มันมีแบบ คูณ2คูณ3คูณ4อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป อัปเดตความรู้สึกคือเขามีความกังวลกระวายใจแหละค่ะ นะคะแต่ก็ใช้ความนิ่ง นะคะใช้ความนิ่ง ตริตรองวิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดตัวเขาเองนะถึงแม้เขาจะเป็นคนพูดตรง นะคะแต่เขาไม่มีพิษมีภัย ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะเป็นคนสุภาพอ่อนโยน นะคะ แต่อารมณ์ร้อนไหมก็อารมณ์ร้อนแหละเป็นเรื่องปกติของ คนที่มันเหมือนแบบเวลาเขาจะเลือกแต่ว่าข้อดีของเขาเขาจะเลือกใช้นะเขาจะเลือกพูดเลือก control กับคนที่รู้สึกว่า สามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้แล้วก็สามารถต่อยอดไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะเพราะเขารู้ว่าการที่เขาจะต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ยมันก็จะต้องมีหลายบทบาทหลายเวอร์ชันที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และแน่นอนค่ะไอ้บทบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ ฉันเธออะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับเขา เขาน่ะบางทีเขาก็เลือกที่จะสับสนเหมือนกันเนาะสับสนที่จะต้องทำอะไรเพราะเจอคนเยอะไง เจอคนเยอะวันวันหนึ่งแทบจะอยู่บ้านบ้างเหอะไม่ได้อยู่หรอกไม่เหมือนตัวคุณคุณน่ะเจอคนเยอะก็จริงแต่คุณน่ะเก็บ คุณไม่อยากที่จะไปใช้เงินแบบเสียเงินมากเกินไปเลอะเทอะเละเทะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยเลือกที่จะเก็บเงียบความรู้สึกอะไรที่มันเยอะๆแบบนี้คุณไม่ต้องการที่จะให้ใครเข้ามาเยินยอไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครเข้ามาเหมือนอุ๊ยดีจังเลยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณจะอยากให้คนที่เข้ามาแบบ เยินยอคุณมันจะต้องยังไงอะเนี่ยคือเป็นเลเวลของคุณแต่ตัวเขาเป็นคนคิดเยอะคุณไม่ต้องคิดเยอะ แต่คุณก็ไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าไม่ใช่เขาคุณก็คงไม่เลือกเพราะคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะที่เราจะวิ่งตามใครเสียเวลามาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันใช่มันจะต้องกลับเข้ามาหากันเอง นะคะถ้ามันใช่มันจะต้องกลับเข้ามาหากัน แต่จะในรูปแบบแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอันนี้ก็ค่อยว่ากัน ได้แต่นั่งครุ่นคิดเนาะตัวเขาเนาะว่าจะเอายังไงกับเกมรักนี้ ว่าจะทำยังไงว่า ให้ไอ้สิ่งที่ดีอะที่มันเกิดขึ้น มันจะให้เกิดขึ้นมากยิ่งขึ้น นะคะเพราะคุณก็คือ safe zone หรือแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเขานั่นแหละค่ะ เขาไม่เคยคิดขาดหรอกเขาก็รู้ว่าตัวคุณน่ะเป็นห่วงเขา อยากดูแลเขาเขารู้ว่าคนอย่างเขาอะ มันก็เป็นคนที่อยู่กับคนยากนะ ถ้าเขาไม่อยู่กับคุณ แล้วตัวเขาอะจะไป อยู่กับคนอื่นได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะนะคะอัปเดตความรู้สึกเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะ ใจบุญสุนทานชอบปล่อยปลาปล่อยนก นะคะทำบุญตะเกียงโลงศพอะไรก็ว่าไป เขา เหมือนตัวเขาอะ ไม่ได้คิดเรื่องเครียดเขาไม่ชอบความเครียดนะคะเขามุ่งเน้นแต่งานเขาอยากแก้ไขในงานที่มันผิดพลาดเขาไม่อยากที่จะทำให้ชีวิตเครียดเพราะว่าเขารู้ว่าการเครียดมันทำให้เขารู้สึกไม่ดีไม่โอเคสำหรับเขาเขาอยากหยิบยื่นความรักให้กับคุณจังเลยเพราะเขารู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากนะคะเขาต้องการที่อยากจะเจอคุณ อยากจะพบอยากจะดีลอยากจะคุยให้เข้าใจหรือไอ้สิ่งที่มันกำลังจะเจรจา เหนื่อยท้อแท้อย่างไรเขาก็คิดถึงคุณก็เหมือนที่คุณน่ะ คุณเป็นคนที่ ต่างจากเขาคุณเป็นคนที่คิดยังไงพูดเลยแต่เขาอะมันไม่สามารถที่จะปริปากหรือพูดอะไรได้เพราะเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบนะคะแล้วมันบวกมันกระทบกระเทือนกับตำแหน่งเขาด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เลือกที่จะพูดดีกว่าแต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาอะก็ต้องการนะคะ อยากพบอยากเจอคุณเหมือนที่คุณเป็นนั่นแหละค่ะนะคะแล้ววันหนึ่งอะทุกอย่างมันเคลียร์ได้ทุกอย่างแล้วมันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะได้เปิดขึ้นกันมากกว่านี้นะคะ เออ Random นี้หรือพลังงานนี้มันเป็นของคุณนะคะใช้วิจารณญาณนะ เขาอะ ไม่ได้นิ่งเงียบหรือว่าไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกตอนเนี้ยไอ้ความรู้สึกของเขาที่อัปเดตอยู่ตอนนี้เขารู้ว่า เขามีคุณแหละเขาต้องการอยากพบจริงๆเขาไม่ได้ต้องการอยากเจอใคร เขาเจอคนเยอะแยะมากมายหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปมาในชีวิตแต่คนที่ทำให้เขารู้สึกยิ้มรู้สึกดีก็คือตัวคุณด้วยงานที่คุณทำด้วย และสิ่งที่คุณรับมาด้วยอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะมันก็จะมันเหมือนเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อท้อไม่ได้อะหลายอย่างตอนนี้ เออเหนื่อยก็ไม่ท้อ เหนื่อยก็ไม่ท้อนะคะเพราะเขาเป็นคนที่ ทำงานขยันอดทนเหมือนกับตัวคุณเช่นกันนะคะวันนี้พลังงานเป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะโชคดีจ้า